ชั้นหนึ่งมันจะมิดแล้วทุกคน แล้วเวลานี้คือไม่มีใครเข้ามาในหมู่บ้านเราเลย แล้วหลังนู้นอ่ะมันมีเด็กเยอะ ทุกคนดู คือเห็นแต่เรืออยู่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีเรือเข้ามาเลย นะคะ ฝากทุกคนช่วยแชร์ให้คนมาช่วยหน่อยนะคะ คือตอนนี้ น้ำมันเพิ่มมาเรื่อยๆเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปไหนล่ะ ทุกคนดูนะ ตอนนี้ ชั้นหนึ่งมันจะมิดแล้วทุกคน แล้วเวลานี้คือไม่มีใครเข้ามาในหมู่บ้านเราเลย แล้วหลังนู้นอ่ะมันมีเด็กเยอะ ทุกคนดู คือเห็นแต่เรืออยู่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีเรือเข้ามาเลย นะคะ ฝากทุกคนช่วยแชร์ให้คนมาช่วยหน่อยนะคะ คือตอนนี้ น้ำมันเพิ่มมาเรื่อยๆเลย